สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับหมา Pikachu ของเรานะครับโอ้โหนี่เห่าแรงมากนะครับแน่แน่แน่เห่ามันร้อนจระเข้เลยอ้าวแน่แน่แน่โอ้ อ้าวเห่าใหญ่นะครับอ้าวอยู่กับหมาม่วงอีกตัวหนึ่งครับ อ้าวแน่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  อ้าวอ้าวไดโนเสาร์ตีกลองตีดิตีดิตีดิ อ้าว จะมานำฝูงสัตว์เราเดินกันนะครับมีตัวอะไรบ้างไดโนเสาร์คอยาวครับเดินไป เสาคอยาวอีกตัวหนึ่งครับ เดินต่อแถวกันเลยนะครับ อ้าว ทีเล็กทีเล็กทีเล็ก ทีเล็กครับทีเล็ก เดินกันไปครับ เอ้า ซุปเปอร์ฮีโร่ด้วยครับอ้าวโอ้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 ตัวนี้โอ้โห วิ่งแรงครับวิ่งแรงมากตัวนี้วิ่งแรงมากเอา เดินมาเดินไป เอาไดโนเสาร์คอยาวครับเอาเจอกับ T. Rex แล้วเอา สู้กันแล้วครับตอนนี้เอาโอ้ T. Rex โดนลุมครับตอนนี้ เอา T. Rex โดนลุมครับ เอา T. Rex เอาโอ้โหนี่ครับเอาเจ้า T. Rex ตัวนี้เอา T. Rex จะกัดกินไดโนเสาร์คอยาวแล้วครับ เอา มีไก่นะครับไก่ มีสุนัขกู้ภัยดีกว่าครับเอาวิ่ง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 เอาวิ่ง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 เอาวิ่งเข้าไปครับโอ้โห เอาวิ่งครับหมาครับหมาครับหมา อ๋อ วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา อ๋อ เน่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  นี่ เปิดฮีโร่เราดีกว่าครับเปิดฮีโร่ดีกว่า เอา เต้นหน่อยแล้วเต้นกับลิงหน่อยแล้วครับ เอา เอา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  อ้าวเน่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 ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย